ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น
เมื่อคืนนี้ครับได้เกิดดีลงงๆอลเวงครื้นเครงกันทั้งวงการครับเมื่อทางลิเวอร์พูลนะครับจัดการปิดดีลคว้าตัวโคดี้กักโปครับตัวรุกเนื้อหอมมาจากสโมสร PSV เป็นที่เรียบร้อยจากการแถลงของสโมสรต้นสังกัดนักเตะครับก็คือ PSV เรื่องนี้ครับสร้างความตกตะลึงให้กับแฟนบอลทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพวกเขามีข่าวกับดาวเตะรายนี้มาโดยตลอดครับที่ไหนได้ครับสุดท้ายกลายเป็นคู่ปรับตัวฉกาจที่ได้ตัวของกักโปไปมันเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้ไปติดตามกันได้นะครับขอบสนามจะพาไปลุยกันเลยครับโคดี้กักโปครับชื่อของเขาถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายนะครับในตลาดซื้อขายนักเตะกับผลงานอันยอดเยี่ยมกับสโมสร PSV ครับที่เป็นตัวรุกที่ครบเครื่องเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจากกองหน้าก็ไม่ขัดกองกลางตัวรุกก็ยอดเยี่ยมเขามีสถิติที่น่าประทับใจครับยิงไป13ประตูกับอีก17แอสซิสต์รวมทุกรายการในซีซั่นนี้กักโปครับมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก่อนที่ข่าวดังกล่าวจะเงียบไปหลังจากที่ทีมปีศาจแดงครับคว้าตัวแอนโทนีนะครับปีกจอมลีลามาจากทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับแต่หลายคนก็เชื่อว่าในปีถัดไปครับก็จะเป็นปีของกักโปที่ตบเท้าเข้าสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดย connection ของเอริกเทนฮากกับพวกนักเตะดัตช์นั่นเองครับส่วนลิเวอร์พูลพวกเขาแทบไม่มีข่าวในตัวของกักโปเลยครับอย่างปีที่แล้วทีมที่หวังปาดหน้าตัวคว้าตัวเข้ามาก็ไม่ใช่พวกเขานะครับแต่เป็นลีดส์ยูไนเต็ดนะครับที่พยายามยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวกักโปในวันเส้นตายของตลาดซื้อขายนักเตะแต่ว่าก็โดนปฏิเสธไปมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลครับสนใจในตัวกักโปมานานแล้วเขาเป็นนักเตะที่เจอเก้นคล็อปนายใหญ่ของทีมหงแดงมองว่าเหมาะกับทีมและอยากจะได้มาร่วมทัพเพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาครับเพราะว่าทีมก็มีแนวรุกอยู่เต็มทีมครับทั้งหลุยส์ดิอาซโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดิโอโกโจตาไหนจะเพิ่งซื้อดาวิดนูนเยสมาด้วยค่าตัว100 ล้านยูโรอีกดังนั้นมันจึงเร็วไปครับที่จะเอากักโปมาร่วมทีมตั้งแต่ซีซั่น 2022 ถึง 2023 ครับแต่แม้ว่าจะไม่มีข่าวครับลิเวอร์พูลก็ยังติดตามสถานการณ์ของกักโปอย่างใกล้ชิดครับและก็ได้ความในตอนแรกว่าน่าจะเป็นซัมเมอร์ของซีซั่นหน้าครับที่กักโปจะย้ายทีมแต่ว่าฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์คือจุดเปลี่ยนครับกักโปนั้นทำผลงานได้อย่างสุดยอดยิงได้3ประตูมีส่วนสำคัญทำให้ทีมชาติฮอลแลนด์หลุดเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับในทัวร์นาเมนต์ที่กาตาร์ทำให้ PSV นั้นเปลี่ยนใจครับและพร้อมที่จะขายกักโปออกจากทีมตั้งแต่ตลาดหน้าหนาวนี้เลยนะครับเพราะว่าได้ราคาดีนั่นเองบวกกับลิเวอร์พูลเองก็มีปัญหาแนวรุกแนวที่ทั้งโจต้าดิอาซมีอาการบาดเจ็บครับมันก็เลยทำให้พวกเขาตัดสินใจเดินหน้าดีลนี้ทันทีแบบสายฟ้าแลบซึ่งต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่ได้เป็นคนอื่นคนไกลเลยนะครับกับกักโปครับพวกเขามี connection ที่ดีด้วยนะครับกับตัวของกักโปเพราะว่าพวกเขามีความสัมพันธ์อันดีและสนิทสนมกับบริษัท SEG ครับซึ่งเป็นตัวแทนดูแลกักโปนั่นเองรวมถึงก่อนหน้านี้นะครับในแคมป์ทีมชาติพวกเขาก็ได้ส่งเฟอร์จิลฟานไดนะครับไปคอยกล่อมซึ่งเมื่อมองย้อนกลับไปในบทสัมภาษณ์ของฟานไดกับ Sky Sport เมื่อไม่นานนี้นะครับมันก็ชวนให้คิดว่าเหมือนจะ spoil ด้วยซ้ำนะครับเพราะฟานไดบอกว่าผมหวังว่าเราจะได้นักเตะคนใหม่เข้ามาสู่ทีมที่เล่นฟุตบอลของเราได้เดี๋ยวเราจะได้รู้กันเพราะนักเตะที่มีความสามารถเป็นที่ต้อนรับของสโมสรแห่งนี้อยู่แล้วหลายคนก็เลยเชื่อนะครับว่าฟานไดนี่แหละครับคือสวมบทบาทเอเจนต์มีส่วนกับการตัดสินใจของโคดี้กักโป ในคราวนี้ไม่มากก็น้อยครับในฐานะลูกพี่ในทีมชาติที่น้องๆเคารพนับถือและเมื่อทุกอย่างผนวกเข้าด้วยกันดีลช็อกโลกของกักโปก็เลยเกิดขึ้นครับจากการทำงานที่ขึ้นชื่อว่ารวดเร็วอยู่แล้วในเรื่องของการดีลนักเตะของทีมงานลิเวอร์พูลที่เราเห็นมาหลายต่อหลายครั้งนะครับอย่างล่าสุดก็ดาร์วิน นูนเยสเชื่อว่าหลังจากนี้ครับคงมีข่าวเบื้องลึกเบื้องหลังออกมาเพียบแน่นอนนะครับกับดีลนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็บอกได้เลยแหละครับว่าตลาดนักเตะในเดือนนี้แค่เริ่มก็เดือดแล้วนะครับและเชื่อว่าน่าจะมีดีลเด่นๆดีลเหนือความคาดหมายให้เราได้เห็นกันอย่างแน่นอน
ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น